ค่ะ สวัสดีค่ะ คนน้ำพองสิพาพี่น้องมาตำบักโกค่ะพี่น้อง นี่หมากมัน ตำบักโก ตำบักโกใส่ใบบักขามอ่อน ใส่ใบขามอ่อน ใส่บักเขือขื่นค่ะพี่น้องค่ะ นี่เขือขื่น ตำใส่บักเขือค่ะพี่น้อง เขือขื่นแก่เด้ค่ะ อย่าบักเขือขื่นอ่อน เอาบักเขือขื่นแก่ ลืม ตำใส่ ในครกนี่ก็สิมีบักโก บักโกใส่ใบขามอ่อน แล้วก็ใส่บักเขือขื่น มากินลองเบิ่งเด้อค่ะ ผู้ใดบ่ทันได้กิน บางคนก็อาจสิเคยกิน บางคนก็สิอาจสิบ่เคยกิน ใส่ปลาร้า น้ำปลา ชูรสนี่เฮา น้ำปลาค่ะพี่น้อง ใส่น้ำปลา ใส่เกลือค่ะพี่น้อง ใส่เกลือ ใส่ผงชูรสค่ะ ใส่ผงชูรสค่ะพี่น้อง ใส่ปลาร้าค่ะ เอา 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 คือเปิดบ่ได้บัดนี้ ว่ามันสิเปิดบ่ได้ เปิดบ่ได้ก็บ่ได้กินแล้วเนาะ ตำให้มันเข้ากันค่ะพี่น้อง บักโก บักโกที่เป็นบักโกที่นำท่งไฮ่ท่งนาค่ะ นี่หมากมัน ตำบักโก ตำบักโกใส่ใบบักขามอ่อน ใส่บักเขือขื่น ต้นบักโกเดียวกันที่กับบางคนก็จะซื้อไปปลูก ไปปลูกเป็นไม้ประดับ แต่ว่านี่ค่ะ มันอยู่นำท่งไฮ่ท่งนา แต่ว่าโกเดียวกันค่ะพี่น้อง โกเดียวกัน ถ้าหมากมันก็กินได้ค่ะพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยกินมากินลองเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ซิมเบิ่งก่อนค่ะ ผู้ใดอยากมากินลองเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ผู้ใดบ่เคยกิน ผู้ใดอยากก็มากินจ้ะ <coughs> มากินลองเบิ่ง ผู้ใดบ่เคยกินค่ะ มาค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ไป